บ่าย 2 โมงจ้ะเพื่อน บ่าย 2 โมง มาแล้วจ้ะ หิมะ หิมะละลายหมดละจ้า เพิ่นก็ย่างออกมาได้เนาะค่ะ แม่กับลูกจ้ะ ผู้หันหน้ามาทางนี้คือแม่เด้อจ้ะเด้อ ผู้โตน้อยๆ นั่นลูกค่ะ ค่ะ เอาแอปเปิลเนาะค่ะ ไปวางไว้ให้ตั้งแต่หิมะหลายๆ พุ้นค่ะ เพิ่นออกมาบ่ได้พี่น้อง เพิ่นออกมาบ่ได้จ้า เพิ่นออกมาบ่ได้ ไสล่ะลูกผู้หนึ่ง ลูกอีกสองโตเด้อลูก อันคุณแม่นี่คือสิท้องอีกจ้ะเพื่อนจ้า เหลียวเบิ่งท้องเพิ่นคือจั่งเป็นอ้วนๆ เนาะจ้ะเนาะ จ้า มาค่ะ นี่ล่ะก็เศษอาหารที่เฮาเอามาไว้ให้เพิ่นเนาะ ความเย็นมันก็เฮ็ดให้ผลไม้ที่เฮาเอาวางไว้กะ เพิ่นก็สิถืกความเย็นเนาะ คนเป็นแม่เด้อนี่ ขาข้างหนึ่งเพิ่นสิพิการจ้ะ เพราะว่าอันหนาว หนาวเมื่อ บ่แม่นปีที่แล้ว ปี พ.ศ. 2523 เนาะค่ะเนาะ ความเย็นมันหลาย หิมะก็กลายเป็นน้ำแข็งจ้ะ ในการย่างเทิงน้ำแข็ง มันก็มีลื่นเนาะค่ะ เพิ่นคือสิลื่นในน้ำแข็ง เฮ็ดให้ขาเคล็ดขาแพลงไปเนาะจ้ะ หรือขาเพิ่นสิหักก็บ่จัก เนาะค่ะเนาะ อันนี้ขยายภาพให้เบิ่งเด้อเพื่อนจ๋า สิมีจักรยานคันหนึ่งมาเด้อ เพิ่นสิตกใจบ่ เพิ่นสิแล่นหนีบ่ ถ้าเบิ่ง เพิ่นเริ่มตื่นแล้วจ้ะ เพิ่นเริ่มตื่นแล้ว โอเค โอ้ย เป็นตาฮักให้อีหล่า โอ้ย สีงามให้ โอ้ย สีออกอัน สิว่าสีจั่งใดล่ะเพื่อน เบิ่งเอาเด้อ โอ้ย สีงาม สีงาม โตจริงสีเพิ่นงามงามพี่น้อง สีงามแฮง จ้า สิจับภาพอยู่หม่องนี้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก จ้า พุ้นน่ะค่ะ ฝนตก 3-4 มื้อติดกันเนาะค่ะ บวกกับลมแรงเด้อเพื่อนเด้อ หิมะกะถืกละ ฝนสะ ลมใหญ่ละลายเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็มาอีกค่ะ หิมะบ่ทันแล้วเด้อค่ะ พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่ง ป๊าด พี่น้อง กินเอาล่ะ อันใดกินได้ เดี๋ยวสิหามาให้กินอีกเด้อ จ้า แนมทางอยู่หลายมื้อแล้ว เอา ตกใจจ้ะ เพิ่นตกใจเรื่องหยัง เพิ่นได้ยินสิ โอ้ เพิ่นตกใจจักรยานจ้ะ เพิ่นตกใจจักรยาน เพราะว่าบ้านคุณปอรินนี่ติดถนนเนาะจ้ะเนาะ ติดถนนใหญ่ โอ้ย มันเป็นเงาแหม เพื่อนเฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดให้เห็นได้ชัดๆ โอ้ย ผู้งามหาอีหล่า โอ้ย มาให้เห็นหน้าแหน่ จักรยานอีกคันหนึ่งก็มาค่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นก็ตกใจเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เป็นสัตว์ป่า เพิ่นค่อนข้างสิระวังโตเนาะจ้ะ ปื๊ด มาผู้งามแท้ เนี่ยค่ะ ผู้แม่ นี่ล่ะผู้แม่ โอ้ย ตะเหลือตน อย่าเข้ามาสวนข่อย พากันกินอยู่ทางนอก เฮ็ดฮั้วไว้ก็บ่ยั้ง พี่น้องเอ้ย สิได้ไปเก็บฮั้วออกแล้วนี่ เอ้ย เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก เอ้ย อันจบคลิปบ่ได้ดอกค่ะ เพิ่นมาอยู่ใกล้แล้ว แน่นอนเลยผู้แม่นี่ จั่งใดก็ท้องอีก จ้ะ เบิ่งจากสีสันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจากสีของเพิ่น เบิ่งจากรูปร่างหน้าตาของเพิ่นจ้ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว เมื่อกี้เพิ่นตกใจคนเนาะจ้ะ กวางชนิดนี้บ่มีหางเด้อเพิ่นเด้อ หางสั้นๆ ตูดสีขาวๆ เด้อจ้ะ นั่น ผู้ลูกเพิ่นน่ะ นั่น ที่เห็นอยู่นั่นลูกเด้อ ผู้อยู่ใกล้ๆ กล้องนี่เป็นแม่จ้ะ อุ้ย มันกินบักแอปเปิ้ล เป็นตาฮักแท้ หือ คือเป็นตาฮักแท้ลูก หือ โอ้ย ผู้งามแฮง ผู้งามแฮง มีอัน เดี๋ยวสิไปเอาอันแอปเปิ้ลมาให้กินอีกลูก โอ้ย เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันเป็นภาพที่น่าฮักค่ะ คือสิหยุดได้เนาะบัดเนี่ย คือสิหยุดได้ อยากให้เห็นภาพงามๆ จ้ะ เนี่ย นี่ค่ะ เศษอาหารเนาะค่ะ เปลือกของไอ้มันเทศ เปลือกของแครอทเนาะจ้ะเนาะ บ่ถิ่มจ้ะ บ่ถิ่มลงขยะ เอาไปวางไว้ให้เพิ่นหั่นน่ะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ย เป็นตาฮักแท้ลูก คือเป็นตาฮักแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันวิดีโอมันยาวแหละ ขอเอาเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ เอาเท่านี้ละ มันยาวแฮงจ้ะ